มาลุ้นกันจ้ะทุกคน ได้หรือเปล่า ตัวใหญ่บ่เด้อบิ๊ก
ใหญ่เลยปลานิลน่ะ
ปื๊ด น้ำคือตื้นคือตื้นแน่แท้ ใส่ได้บ่
ได้แล้ว ปล่อยน้ำไปอยู่ ปลาตายอยู่
มันคือรถไวแต่ว่า
โอ้
เอาคือบ่ชวนจอยเอา คืองงแต่เอา
มันไง มันไง จับปลามือเปล่า
แหไปใส่หันแห ใส่ โอ้ย เอ๊ะ ตัวใหญ่อยู่ติเนี่ย เอาอยู่บ่นี่
ไปทอด เอาไปทอด
โอ้
หมวกเสีย หมวกเสีย
เอาตาย จมขี้ดินแล้วหมวกอะ เออ โดดแล้ว
หมวกเสีย
โดดตามตามแล้ว จูบลงไป เร็ว
หมวกเสีย อย่าทางไหนผู้บาด บ่ต้องปีด บ่ต้องปีด
ลิขสิทธิ์จ้ะ เดี๋ยวช่องตาแดงนะ ตัวเนี้ย เอาตัวใหญ่แหม ใหญ่คือสูเห็นบ่ เพิ่นมาตึกเอาอ่ะ
โอ้ มันเบิดแล้ว
แล้วว่ามีอยู่สามตัว แม่นบ่ บิ๊ก
เนาะ มีอยู่ตัวเดียว ถ้าว่าเป็นปลานี่ ปลาตัวอ้วนป้อมใหญ่
เออ
เขาแล้ว
เวลามันสิมีอยู่ตัวเดียว ถ้าเป็นปลายาวมีหลายอยู่
ขางอยู่
เพิ่นคือว่าสามตัวเพิ่นอยู่นั่นนี่
บ่มี ถ้าว่าเป็นปลาตัวป้อมๆ
เออ
มีตัวเดียวตัวใหญ่
เป่ามาดิ
ไปไป เออ
เต็มแหเลยเนี่ย เต็มแหเลย ปลา เต็มแหเลย เปิด
เต็มแหเลย เต็มแหเลย ขี่ไม้มาเต้
ปลาเต็มแหเลย พูดน่ะ
ปลาน้อยเอามันออกเด้อ พูดบักอ่างเปามันเฮ็ดซอยอยู่พุ่น
เอา อุ้ย อุ้ย
อ่างเปาจับซอยไปพุ่นไหม
ปลามันตัวน้อย มันนี่ ยี่สบลูกมันน่ะ นี่ลูกมันน่ะ
ปล่อย ปล่อย
เอาไป เอาไป นี่ลูกยี่สบ ลูกปลาป้อม นี่ลูกปลาป้อม ว่าไง
เตรียมแหยากเลย
นี่ตัวน้อยบัดเนี่ย น้ำลดลงบักหลาย แม่งทุกคนเบิ่งนะ ปื๊ด ปลาซิวบ่บิ๊กนี่ อยู่บ้อนๆ นี่บิ๊ก ห่วย ปลาซิว
เขาเห็นจับปลามือเปล่าวะ
เอาลองเบิ่ง ได้บ่ โชว์มันกันนะ มันได้เอา หมาก็จับซอย
เอาขึ้นมาเนี่ย เอาปกติไง
พวกบอกเป่ามันจับซอยเหรอ
เอา
เฮ้ย ทันมาซ้ำ โอ้
ก็บอกไปจังซั่นเนาะ เนี่ย
โอ้ย ลีแล้ว
โอ้ ฮ้อน ฝุ่นโดดจุ่มๆ ฝุ่น เป้าแล่น เบิดแล้ว เอามา
เนี่ย ฮะ นี่อะไรเนี่ยกลับบ้านเนาะ
โอ้ กูสิได้เบิ่งปลาใหญ่บ่น้อ
ใจเย็น ใจเย็นๆ
ได้ปลานิลตัวเดียว พูด พูด พูดแล้วไปใส่บ่ กาแฟมา
เรียบร้อย โอ้ย ไปแล้ว
ปลาดปลาซิวคือหลายแท้ โอ้ แหยังคือจอมแต่ดูนี่บิ๊ก
แหพื้นหน่อย
โอ้ยสิได้กินอีหยังนี่
โอ้ยแหพื้นใหญ่หลายหาปลาบ่
แม่นอยู่ติเนี่ย ว่านแพ้แวบบัดนึงเว้ย
มา บ้านเอา
เออ
เมื่อยแล้ว
ได้ตัวเดียวดิบัดนี้คิดว่า
บ่แม่นตัวเดียว อันนี้ไง เอาไปเอา
เอาบ่บิ๊ก
เอาไปทอด
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
เอาไปให้แม่ใส่ซ่องฟิตเฮ็ด
มันมีแต่รุ่นนี้ล่ะปลานิลน่ะ บ่ได้หว่านน่ะ
มันมีปลาบ่เดี๋ยวนี้เนี่ย
เอาปักนี้ไปแล้ว
ปี๊ดตัวใหญ่ตัวละ หมานไผหมานมัน เฮ้ยบิ๊กมันมีหลายบ่ปลา
หลาย อย่าว่าปลา ถามว่าปลาตัวอ้วนมีตัวเดียว ตัวใหญ่กันหมู่
บ่
เอาไปหน่อยถุงนี่
โอ้ย หลายโลอยู่ตัวนั้น
โอ้ 10 โลนี่ตัวนั้น
เพิ่นก็ว่าหลายตัวคั่น
หลายตัวมันปลาเหงาเด้หลายตัว
เดาเนาะ คือว่าปลาตัวจังซี่มันหลายตัวเลย
แล้วมันกินปลาน้อยบ่เนี่ย
มันกิน
เด้อ
กินพืช
เอากลาง เอ้ย นั่น
เออ
กับตำหนากู
ยับ
โอ้ย มีตัวใหม่มาเอา
แหหามันอย่างน้อยน้อยดี โอ้
ดีพร้อม
โอ้ย ปลาหลายตัวนี้ ปลาน้ำข้น
กลางๆ ได้เลย
กลางโลด
เก็บก่อน เก็บกับอันนี้ปลาก่อน
โอ้ย
หมดเลย
น้ำมีแค่นั้นน่ะ
มาเลย สามหรือว่าเล่าว่าไง
แหอย่างน้อยได้น้อยดี โอ้ย
เนี่ย
หว่านแหแหม
วางแล้ว
นี่แหละ
ตำโอ้เขาเต็มปาก
เฮ้ย
แหน้อยได้น้อยดี
ไม่
ไม่มีเอาขึ้นไหม
จองตัวค่ะทุกคน ได้ปลานิลสองตัว